ในปี 2 ในการจัดอันดับโลก 280 คะแนนใจให้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันในรายการที่ได้รับความนิยมสูงสุดของ WTA Tour สะท้อนด้วยคุณภาพของนักเทนนิสที่เข้าร่วมการแข่งขันทุกปี จำนวนแฟนๆที่เข้าชมการแข่งขัน PTT Thailand Open เพิ่มขึ้นระดับโลกเท่านั้น แต่ด้วยเวทมนต์ของสถานที่จัดการแข่งขัน
ร่วมในงานแถลงข่าวการจัดการแข่งขันเทนนิสหญิงอาชีพ World Tour รายการ PTT Thailand Open 2015 ซึ่งจะแข่งขัน อาทิ แอนเนสกา ราดวานสกา จากโปแลนด์ นักเทนนิสมืออันดับ 6 ของโลก แคโรไลน์ วอสนิกกี้ จากเดนมาร์ก นักเทนนิสมือ 8 ของโลก รวมทั้งนักเทนนิสขวัญใจชาวไทยทั้งอมรีน ธนสุการ และรัติกาคำขำไทยแลนด์โอเพ่นถึง 3 ท่าน ราอันตุโชวาจากสโลวาเกีย และโมนิก้าปุยจากปอร์โตริโกรีน ธนสุการ รัชกาคำขัน ช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์นักเทนนิสสาวของไทยในการแข่งขันครั้งนี้ คุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ได้ช่วยประชา
กับนักเทนนิสของเรานะครับ แล้วก็ PT Thailand Open ก็ได้ทราบมาว่ามีนักเทนนิสฝีมือดีระดับโลก ทั้งจากยุโรปและอเมริกาเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันมามากมายหลายท่านด้วยกัน แล้วก็ที่สำคัญคือผู้ที่
ทางไปแข่งขันกับมือต้นๆของโลกเนี่ยน้อยมากนะครับ เป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในเรื่องของการพัฒนานักกีฬา ในส่วนของเจ้าหน้าที่และบุคลากรเนี่ยนะครับ การจัดการแข่งขันที่มาตรฐานระดับโลกครับไม่ว่าจะเป็น ทางปตทนะครับที่เป็น title sponsor นะครับไทยเบเวอเรจ
คมเองนะครับการท่องเที่ยวทุกๆคนเนี่ยที่มีส่วนร่วมในการผลักดันกีฬาของบ้านเราเนี่ย พยายามจัดแมตช์การแข่งขันดีๆมาตลอดนะครับให้กับคนไทยได้มีโอกาสได้สัมผัสได้ดูนะครับแล้วก็ได้ร่วมแข่งขัน รายการทีพัทยาโอเพ่นเป็นอีกหนึ่ง
รายการนี้เนี่ยเราเคยสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยที่ Tournament of the Year เมื่อปี 2513 เนี่ยนะครับ นี้เราหวังว่าในปีนี้เนี่ยทาง player ทางผู้ซึ่งสบายๆซึ่งเขาจะ
Number 7 is Monica Q. Number 6 is Camila Podosov. 17 is Misaki Go. 22. Number 10, Elinda.
15.
5, Stephanie Vogel.
18.
18 is Kate Krum.
กรุงเทพพัทยาจะมีการแจกหัวใจให้ทางนักกีฬา